ก็วิธีหาเลขสองตัวไม่รู้ว่าเข้าสองตัวบนหรือสองตัวล่างนะ อันนี้ก็เขียนสถิติมาให้ เราก็หาในการเอา4ของตัวบนมาอย่างนี้ 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ไล่ 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 ก็จะได้เลขมา มันออก งวดต่อมามันออก49บน ใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเป็น9 9ก็ 9 0 1 2 3 ทำเหมือนกัน ก็เป็น 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 0 1 0 2 0 3 0 4 ออก 90 เลขล่าง ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเลข4 เลข4มันจะออกมาเหมือนเดิม นี่ก็คือเลข4ของงวดนี้ ก็ออกมา ก็คือถ้าใช้4มันอาจจะออกเลขบนหรือเลขล่างก็ได้ ก็จะได้57นี่ไง57ก็ออก57ถ้าเป็น1ก็ลองเอาไปทำดู แต่เราหามาคืองวดที่1เมษามันออกไป704มันออกตัวเดียวกันกับเนี้ย มันก็จะใช้สูตรเดียวกัน มันอาจจะออกเลขตรงๆ หรืออาจจะเป็นเลขกลับก็ได้ ก็ลองไปกลับดูด้วย ก็มีแค่นี้แหละ ก็ลองเสี่ยงดวงดู